โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกชูมือขวาขึ้นนะครับลงน้ำหนักขาขวานะและมือซ้ายทุบสะโพกไปทางด้านขวาจังหวะจะเป็น 1 2 3 4 และเอามือขวาลงครับผมทุบอีกครั้ง 5 6 7 8 จากนั้นครับผมโน้มตัวไปทางด้านซ้ายนะครับแขนยกขึ้นทั้งสองข้างและสะโพกไปทางด้านขวาเหมือนเดิม 1 2 3 4 แล้วเอามือแตะต้นขาซ้ายนะครับพร้อมกับย่อลงใช้ปลายเท้าขวาเป็นจุดหมุนนะครับบิดสะโพกไปทางด้านขวาอีกครั้งหนึ่ง 5 6 7 และฟรี 8 โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by 5 6 7 ทุบสะโพกเลย 1 2 3 แขนลง 5 6 7 โน้มซ้าย 1 2 3 และย่อลง 5 6 7 ขึ้น 8 เรียบร้อยครับผมที่นี่นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคครับผมทุบเลย 1 2 3 4 ลง 5 6 7 8 ซ้าย 1 2 3 4 ย่อ 5 6 7 ฟรี 8 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงนี้นะใครที่อยากจะฝึกเต้นนะครับก็สามารถฝึกได้เลยนะครับเต้นกับเพื่อนหลายๆคนนะยิ่งสนุกเลยนะครับเพลงนี้จะเน้นใช้สะโพกเป็นหลักนะครับแล้วก็มีแขนตามมานะครับยังไงก็สามารถฝึกเต้นตามได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้หรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายเฮ้